เช่นเดียวกันค่ะในส่วนของจังหวัดยะลาเองนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมส่งความสุขและรอยยิ้มให้กับน้องๆคนพิเศษด้วยหัวใจคนพิเศษค่ะ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สอง จังหวัดยะลาได้จัดกิจกรรมส่งความสุขและรอยยิ้มให้น้องๆคนพิเศษด้วยหัวใจคนพิเศษ เพื่อสร้างความสุขความสามัคคี และความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักเรียน ครูและบุคลากร รวมถึงส่งเสริมความสามารถนะคะ แล้วก็สร้างกำลังใจให้กับเด็กนักเรียนพิเศษในพื้นที่ โดยมีนายสมพงษ์พละชัย ศึกษาธิการจังหวัดยะลาเป็นประธาน พร้อมกับเผยว่ากิจกรรมนี้ค่ะ มุ่งสร้างกำลังใจและความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่เด็กพิเศษ และขอให้ผู้ปกครองนำน้องๆ เข้าเรียนศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างในเรื่องของพัฒนาการตามศักยภาพนะคะ แล้วก็ช่วยให้นักเรียนสามารถมีความรู้และทักษะการทำงานในอนาคต ขณะที่นางรอหนาแก้วสุขผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สอง จังหวัดยะลาก็ได้กล่าวว่า เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน และขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างความสุข และส่งเสริมศักยภาพของเด็กนักเรียนในพื้นที่ กิจกรรมค่ะประกอบด้วยการมอบทุนการศึกษา การมอบของขวัญและรางวัลพิเศษ การเล่นเกมเพื่อความสนุกสนาน การแสดงความสามารถของนักเรียน และกิจกรรมนันทนาการต่างๆ ขอขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ใจดีและทุกภาคส่วนที่ร่วมการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กนักเรียนพิเศษ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมความเท่าเทียมในการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนในพื้นที่ต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ